โอ้โห ในบ่อเรามีกบด้วย นี่ นี่ ตัวใหญ่ซะด้วยนะ ไม่รู้ว่า คนเอามาปล่อยหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เขาอยู่ในธรรมชาติ ในบ่อเนี่ยอืม ไม่กลัวเราด้วยนะน่ะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาดูปลาตัวนี้ทำไมว่ายแปลกๆ หรือว่ามันมีปัญหาอะไร โอ้ย สงสัยจะแย่ละมั้งนะ ทำไมอะ เหมือน โอ้ย ตัวใหญ่มากๆเลย น่าจะเป็นปลานิลนะ น้ำรู้สึกจะมีกลิ่นด้วยนะเนี่ย นะ อาจจะเป็นเรื่องของน้ำขาดออกซิเจนนะฮะ ปลาที่อยู่เลย ต้อง ตัวไหนที่ไม่แข็งแรงก็ป่วยนะ หรือว่าแก่มากๆก็น่าจะป่วย ก็ ว่ากันไปนะฮะ เนี่ย ตอนนี้น้ำมันขึ้นไม่รู้ว่า น้ำนี้มาจากไหนนะเล็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาสูบมาหรือว่า น้ำฝนนะ ปลาก็เยอะนะฮะ เนี่ย ก็เป็น บ่อน้ำอีกแห่งหนึ่งใน โรงพยาบาลของเรานะฮะ นี่โอ้โหปลาก็ถือว่าเยอะเลย วันนี้พาเดินชมธรรมชาติกัน เดี๋ยวจะไปดูบ่อน้ำใหญ่กันนะ นี่นี่ฮะปลาตัวใหญ่ๆโดน ลากมากินนี่ น่าจะเป็น ตัวเฮ่แล้วฮะ <laughs> ตัวเจ้าตัวเงินตัวทองโน่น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  นาเล็กเดินมารบกวนเขาหรือเปล่า เนี่ยพาชมธรรมชาติฮะนะ นี่แหละซากปลาที่มันแบบตายมันเน่านะมันก็ ต้องโดนจัดการนะก็โดย เจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละฮะนะก็ทำให้บรรยากาศที่นี่เรา มันเหมือนธรรมชาติสุดๆเลย โอ้โหบรรยากาศยามเย็นๆฮะ มาดูนกกัน นี่นกกำลัง รอเหยื่ออยู่ นี่แหละ โอ้โหมีสัตว์ให้ดูหลากหลายด้วยเห็นไหมฮะมีเจ้า ตัวเงินตัวทองนะก็ แหวกว่ายกันอยู่ ดูสวยงามฮะ ธรรมชาติสวยๆงามๆยามเย็น ก็เป็น นกตระกูลพวกนกกระสาฮะนะ มุมนี้ก็ยังมีเจ้าพวกนก ใต้ตีวิตหรือว่ากระแตแต่แวด โอ้โหดูเจ้านกตัวนั้นตามเลยฮะ ตามตัวเงินตัวทองเลยฮะ กะว่า มีปลาแหวกว่ายมาเมื่อไหร่เจอแน่ๆ เนี่ยเนี่ยนะ เป็นการพึ่งพาอาศัยกันเลยนะ เดินตามเลยอะ เจ้ากระแตแต่แวดเนี่ยก็เนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆนะ น้าเล็กพามาชม นกกัน บินไปแล้ว ตามกันไปแล้ว เจ้ากระแตแต่แวดยัง หากินอยู่ริมตลิ่งนะ ไปแล้ว แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ก็อย่างนี้แหละฮะเดี๋ยวปลาเยอะแยะเลย ทำไมถึงนกเยอะนะ ก็อย่างนี้แหละฮะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนหากินกันตาม แบบ ตามริมตลิ่งนะ มันไปคุ้ยดินมันก็จะมีพวกไส้เดือนดินฮะอยู่ใกล้ๆฮะ หากินแบบนี้แหละ เนี่ยนะ ปลาเยอะแยะเลย ปีนี้น้ำลดฮะน้ำ ไม่เยอะเหมือนทุกปี โอ้โหเนี่ยเนี่ยปลา ครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศสบายๆ นะที่ริมตลิ่งนะ ชมนกชมปลากัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ